เพิ่งถึงบ้านครับเพิ่งถึงบ้านครับ
ฉันยังจำเสมอที่เธอเคยบอกกับฉัน คิดแล้วยังตื่นตันเกินอธิบาย นึกถึงคำคำนั้นทุกวันที่ห่างกันไป เหมือนมันเป็นโยงใยที่ส่งถึงกัน ไม่ว่าเราจะโชคดี หรือบางทีจะร้องไห้ ต่างคนสนใจจะฟัง เพราะว่าในชีวิตเรื่องจริงมันต่างจากฝัน ฝันไม่เคยมีวันจะเจ็บช้ำใจ มีผู้คนอยู่รอบกาย เหมือนไม่มีไม่เห็นใคร แต่ใจใจฉันยังมีเธอ คืนที่ไร้แสงไฟ วันที่ใจมัวมน ขอเพียงใครสักคนห่วงใยกัน วันที่เสียน้ำตา วันที่ฟ้าเปลี่ยนผัน เธอก็ยังมีฉันอยู่ทั้งคน
ขอบคุณนะครับสำหรับกำลังใจที่ส่งมาให้ภูมินะครับ ทั้ง 20 รอบของ Waterfall และที่มาแสดงความยินดีกับผมนะครับ ที่จบปริญญาแล้วนะครับ ก็ขอบคุณมากๆเลย ได้รับกำลังใจแล้วก็ได้รับน้ำใจจากทุกคนเยอะมากเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นช่อดอกไม้หรือว่าของขวัญต่างๆ ก็ขอให้ทุกคนนะครับในปีนี้เจอแต่สิ่งดีๆนะครับ แล้วก็มาเจอกับผมได้ที่คอนเสิร์ตพี่เบิร์ดนะครับ